สวัสดีคุณทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกับชีดยากอนกันอีกแล้ว วันนี้เราพบกับน้องนาซา เย้หลังจากได้ทีที่แล้วนะพี่เอ็ดดี้เจอผีนั่นเองฮะอืมตัวนี้ อืมนะฮะจำจากคลิปนั้นได้ไหมทุกคนนะฮะไฟมันปิดเองโดยที่น้องนาซาไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเออจะทำได้ไงวะไฟอยู่ตั้งไกลน้องนาซาตัวแค่นี้โอ้โห พี่ก็อยู่นิ่งๆนะทุกคนเห็นพี่พูดไหมพี่ก็พูดยาวๆเลยนะพี่นั่งอยู่ตรงนั้นเฉยๆไฟก็ปิดเองไงโคตรประหลาดใจอ่ะ สั่นตัวสั่นตัวสั่น โอเค ก็วันนี้เราจะเจออะไรไหม ไปดูกัน มาฮะก็ ซูมหน้านาซาทุกคนบอกว่าอยากเห็นหน้านาซา อ่ะให้เห็นให้เห็นได้ชัด ชัดๆเลยนะฮะชัดแจ๋วฮะ นาซาเป็นแมวแบบเหมือนเหมือนเสือ นี่ฮะมันกำลังเลียอยู่เลย เลีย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  เลียเลียเลียนาซาเป็นตัวเมียนะฮะไม่ใช่ตัวผู้นะคะตัวเมียนะฮะ ฉันคือตัวเมียนะคะ ใครนึกว่าหนูเป็นตัวผู้คิดผิดแล้วค่ะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะหนูไม่ใช่เป็นตัวผู้ค่ะหนูเป็นตัวเมียค่ะ เย้ โอเคฮะ ดูดิดูดิกันเนาะ ใช่หนูเก่งกันนั่นท้าเห็นอยู่นะคะ
ทำร้ายอี้ซัน ขุนนางชิง
โอเคค่ะเดี๋ยวผมขอ เออเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา
พูดแบบนี้เพื่อหาประโยชน์
แป๊บนึง
และเขาจะยอมปล่อยเจ้า องค์ชายมือปราบของเขา จะยอมปล่อยเจ้าเหรอ เปล่า ข้าคิดแทนเจ้าต่างหาก ตั้งแต่อี้ซันมาที่หอจอมหวน เจ้าก็ไม่ได้เป็นคนถูกใช้หมูกินเศษอาหารของเจ้าเทียนปรากฏความเชื่อถือเพียงแต่ซื้อของ ต่อไปจะมีประโยชน์อะไรต่อหอจอมหวนอีก ให้สู้มาช่วยข้าทำงานให้สำเร็จ จากนั้นของเงินตั้งแต่ส่งจำนวนหนึ่งเปิดร้านอาหารสมใจเจ้าดีกว่า
โอเคครับ
เจ้าพูดกับเขาได้
เราไปเข้าน้ำเสร็จแล้วนะ อืม โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ อืมนะ ผมขอไปจัดของแป๊บ
ไม่ผลกิจก็ต้องหาฟืนไม่หาฟืนก็
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสิ ได้ที่ทำได้เนี่ย
spinner spinner ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ spinner มันไปได้ไงล่ะส spinner ลูก เฮ้อะไรนะกวนนะคะมันหนูลองเรียนอยู่นะคะ เอาเรียไปลงเรียไปน้ำตาไหลอ้าวขี้งอนเรา งอนเรื่องอะไร โอเค
เมื่อกี้ข้าเห็นนาง
แล้วผมขอกินน้ำก่อน
หยิบของหอไปด้วย นางอยู่ในเรือนรับรอง กลัวถูกคนอื่นเห็น ที่เจ้าขโมยใช่ไหม
อร่อยไม่ใช่ไม่ใช่
ในครัวมีแค่สี่คน อาจารย์ไม่ทำเรื่องแบบนี้ จึงเอ๋ไปถามที่สนิทของหลินเยี่ยที่น่าสงสัย
นะทุกคน
ก็คือนาง ยังมีอีกนะ
น้ำอร่อยจัดนะคะท่านผู้ชมน้ำเปล่า
หลอกลวง
อร่อยดีนะ
หลินเยี่ยมีราคา
น้ำเปล่าเป็นไร น้ำ
ข้าเปล่า
อร่อยเหรอนี่ผ้านี่ไม่เกี่ยวนะ ก็คืออะไร ก็คืออะไรเออมันคืออะไร
ไม่ต้องทะเลาะกันก็ไม่ได้ทำ
What?
ผู้ชาย
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
ข้าชอบกิน
เดี๋ยวนะ
วันนี้วันที่แสดงถึงกับ
โอ้ชัดเจนยางลบทุกคน เอ๊ะทำไมมาได้คะโอ้
เจ้ามองข้าถึงแยก
นาซาเราเจอเรื่องหลอนมาเยอะมากๆเลยนะนาซา
นางหลินเยี่ยเรา
และทำไมฮะหน้าตาอันว่านัวของนาซาทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นาซา ใครมีแอปใครมีเว็บดีๆแอปดีๆแนะนำก็อย่าลืมบอกนาซาด้วยนะนาซากับพี่รักก็อยากเอาไปตัดต่อคลิปนะ อืมใครมีแอปดีๆฝากมาบอกนาซาด้วยนะ อืมใช่
อย่าทะเลาะกันเลย
โอเคก็สำหรับในคลิปนี้ครับพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยเออ subscribe นะฮะ เย้ฮะ
อาจารย์เป็นคนที่บอกข้า
บ๊ายบายนะครับทุกคนโอ๊ย โผล่มาได้ไงเนี่ยโผล่ โผล่โผล่มาได้ไง What โผล่มาได้ไง เนอะผมขอแกะกันนะครับ นี่ทุกคนหน้าตามัน กินก่อน อืมอร่อยดี นี่ถุงของมัน ดูนะซาไปไหน ไม่รู้ว่าทุกคนโอเค บ๊ายบายทุกคน
เจ้าต้องค้นให้ละเอียด
เดี๋ยวเราขอ ไปหยิบหวีกันนะครับ หยิบหวีก่อน เอา เอาทุกคนหวีไปไหนอะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยหวีมาได้ไงอะ โอ้ my god คลิปนี้บ๊ายบาย กด กดก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อุ้ยผีน่ากลัวผีโหดจัดทุกคนฮะอืมเอาของตุกเอาของของเราไปตรงนู้นตรงนี้ ใช้ได้ไปแล้ว